แล้วก็นอกจาก ตลาดไทยถ้ามาดูผันผวนมากนักเซ็ตไม่ไปไหนสักทีเนี่ยผมว่าเราอาจจะลองมองหาตลาดอื่นที่อยู่รอบข้างเราก็ได้นะฮะวันนี้ก็เลยมีเชิญแขกพิเศษฮะคุณอาจจากบลจ.ทิสโก้มาเล่าให้ฟังที่กองที่เราเพิ่งออกไปนะเป็นกอง Trigger Fund หุ้นเวียดนามฮะซึ่งผมว่าเวียดนามอาจจะเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจนะตอนนี้ครับ สวัสดีครับคุณอาจ
สวัสดีครับคุณฟุ๊ก
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอยากให้คุณอัดเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ากองที่เราเพิ่งออกเนี่ยมันน่าสนใจไงฮะเวียดนามตอนนี้
ครับ ครับ คือจริงๆผมบอกอย่างนี้ครับถ้าเกิดนักลงทุนนะกำลังจะหาประเทศสักประเทศหนึ่งนะครับที่เข้าสู่ในโหมดของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเวียดนามคือคำตอบ
ครับ
วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเรามองเห็นอะไรนะครับว่า
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปครับคุณฟูครับจะเห็นว่าตัวของ ตลาดหุ้นเวียดนามเองเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยปรับลงมาจากไฮจนถึงโลเนี่ย 40% ละนะครับแล้วก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับประมาณ
ฮะ
20% นะครับแล้วก็จากปัจจุบันเนี่ยจนถึงระดับสูงสุดเนี่ย 35% นะครับเรามองว่าเริ่มมี
อืม
opportunity นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
เราก็เลยออกกองเวียดนามที่ชื่อว่า TVNT 8M1
ครับ
กองทุนเปิด Tisco เวียดนาม Equity Trigger Fund
ครับ ครับ
8 เดือนกองที่ 1 ขาย
ครับ
IPO 19-21 มิถุนายน
ครับ
66 ใช่ไหมฮะ
ครับ
เวียดนามมันน่าสนใจไงฮะ
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ
ฮะ
อันแรกก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูตามสไลด์ที่เห็นกันเนี่ยนะครับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ฮะ
เชื่อหรือไม่นะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้นะครับเวียดนามเนี่ยลดดอกเบี้ยมาแล้ว4ครั้ง
อืม
นะครับเราไปโฟกัสกันที่ตัวตลาดหุ้นอเมริกาใช่ไหมครับเฟดจะคงดอกเบี้ยดอกเบี้ยขาขึ้นจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่
ดอกเบี้ยขาขึ้น ไทยขึ้นอินโดขึ้นอ่า
แต่เวียดนามลดมาแล้วนะครับล่าสุดวันศุกร์ที่แล้วเองครับคุณฟุก
อ่า ฮะ
เพิ่งลดมาอีก1ครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องดอกเบี้ยนโยบายเข้าสู่โหมดขาลง
อืม
เงินเฟ้อเป็นยังไงนะครับแน่นอนเงินเฟ้อเวียดนามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ 5% ตอนนี้เหลือครึ่งหนึ่งละ
อืม
2.5% เพราะฉะนั้นก็เปิดรูมให้ตัวธนาคารกลางเวียดนามเนี่ยลดดอกเบี้ยได้นะนั่นคือประเด็นแรกนะฮะยังไม่หมดนะครับประเด็นที่2แล้วเรื่องนโยบายการคลัง
อืม
มาเต็มๆนะครับเวียดนามเนี่ยกำลังจะลดภาษี VAT นะครับจาก
อืม
10% เหลือ 8% นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันนะถ้าเกิดใครไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยภาษี VAT ก็จะลดนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นการบริโภคในประเทศก็น่าจะเพิ่มขึ้น
แน่นอน
นักท่องเที่ยวก็น่าจะเพิ่มขึ้นเข้าไปช้อปปิ้งถูกลง
ครับ พูดถึงนักท่องเที่ยวคุณฟุก
อ่าฮะ
ยังมีมาตรการออกมาอีกนะครับตอนนี้
อืม
ตัวรัฐบาลพยายามจะผ่อนคลาย การเที่ยวเมื่อก่อนคนไทยเนี่ยไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยเข้าไปได้15วัน
อ่าฮะ
จะขยายให้30วันเลย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการท่องเที่ยวเขาคล้ายๆบ้านเรานะครับก็พึ่งพานักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาช่วยกระตุ้น
อืม
เศรษฐกิจในประเทศเขาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามาทางนโยบายการเงินนโยบายการคลัง เพียบพร้อมเลยนะครับ
อืม
ส่วนประเด็นที่ทำให้ตลาดกังวลล่ะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดใครลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามมาในช่วงที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าเรื่องของภาคอสังหาเป็นที่กังวลกัน
อืม
นะครับแล้วก็ลามไปสู่ในเรื่องของตลาดตราสารหนี้เวียดนามนะครับ
อืม
จะเห็นว่าตัวของรัฐบาลเองก็รู้ว่าเนี่ยคือจุดอ่อน ของเศรษฐกิจของเขา เขาก็เลยผ่อนคลายนโยบายนะครับเรื่องของหุ้นกู้เองเนี่ยก็ยืดระยะเวลาให้ตัวของเจ้าหนี้เนี่ยคืนเงินลูกหนี้เนี่ยช้าลงได้2ปีนะครับแล้วก็เน้นให้ตัวของธนาคารพาณิชย์เวียดนามเองเนี่ยครับออกมาให้สินเชื่อนะครับให้กับตัวของ ตัว developer ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกต่างๆมันก็เริ่มที่จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องของ
อืม
valuation นะครับตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเทรดอยู่สักประมาณ11เท่าเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญเลย
อ่า
นักลงทุน ฝรั่งเริ่มกลับมาซื้อสัปดาห์ที่แล้วเป็นครั้งแรกแล้วนะครับส่วนนักลงทุน
อืม
ที่เป็นรายย่อยเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงมกรานะคุณฟุกจนถึงเดือนประมาณมีนาต้นเมษาเนี่ย
ครับ
เงียบตลาดหงอยแต่พอ
อ่าฮะ
รัฐบาลเนี่ยธนาคารกลางเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ย activity ต่างๆมันเริ่มเพิ่มขึ้นถามว่ามันทำไมมันเป็นอย่างนั้นนึกถึงว่าภาพปีที่แล้วนะครับ เราไปฝากเงินในธนาคารพาณิชย์เวียดนามเนี่ยดอกเบี้ยสูงมากนะดอกเบี้ย
อืม
policy rate เนี่ยตอนนั้นเขาขึ้นไป 6% ใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ลงมาเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยแค่ไปฝากเงินที่ธนาคารพาณิชย์ก็ดอกเบี้ยสูงแล้วคนก็บอกเฮ้ย
อืม อืม
โอ้โหจะมันลุยกับตลาดหุ้นทำไมแต่ตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนใช่ไหมฮะเริ่มมาสู่ดอกเบี้ยขาลง
อืม
ธนาคารพาณิชย์ก็ลดดอกเบี้ยเงินฝากเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักลงทุนรายย่อยเองก็มองว่าโอ้โหหุ้นมันเริ่มลงมาปีที่แล้วเนี่ยตั้ง
อืม
40% ละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือโอกาสจังหวะนี้เราก็เริ่มเห็นวอลลุ่มเนี่ยกลับเข้ามาที่ตัวของ ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนี่คือเป็นภาพใหญ่ที่เรามองว่าเอ๊ะทำไมเราถึงมองเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นเวียดนามถึงมีความน่าสนใจนะครับ
อืม ตรงนี้น่าสนใจละอ่าฮะ
ทีนี้ที่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู รูปสัก 2-3 รูปแล้วกันนะครับว่าสักขอสักหน้าสีนี้ก็ได้ครับนะครับเนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังตอนต้นแหละรูปด้านซ้ายเองเนี่ยจะเห็นว่าธนาคารพาณิชย์เวียดนามเนี่ยลดดอกเบี้ยลงมาละนะครับนะครับที่คุณฟุกวงให้สีเหลืองๆนะ
เอา วงไปละ
ครับก็อยู่ที่สีเหลืองนะจาก 6% ตอนนี้ลงมา 4.5 แล้ว ตอนโควิด ดอกเบี้ยเคยลงไปที่ 4 ตอนนี้เหลือ 4.5 แล้วจะเห็นว่ามันคนละเรื่องกับฝั่งที่เราเคยตามดอกเบี้ยนโยบายในต่างประเทศใช่ไหมครับอเมริกาจาก
อืม
0.25 วิ่งตูดขึ้นไป 5.25 ตอนนี้แค่ยังจะคงเลยแต่เวียดนามกลับกันเลยนะครับ
อืม
เริ่มลดดอกเบี้ยลงมาหาใกล้จุดในช่วงโควิดแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของ นโยบายอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้มีประเด็นนะครับ มาดูกันต่อเพราะว่าที่น่าสนใจขอหน้านี้ครับหน้า 6 เรื่องกระตุ้นภาครัฐเป็นยังไงบ้างนะถ้าจะหาประเทศหนึ่งที่ธนาคารกลางเริ่มลดดอกเบี้ย
อ่าฮะ
รัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับเมื่อกี้ฟังคุณฟุกเรื่องไทยนะก็ถ้ามาดูเวียดนามบ้างนะจะเห็นว่าปีนี้นะครับงบลงทุนภาครัฐยังเหลือค้างท่ออยู่เนี่ย กราฟด้านขวามือแท่งสีน้ำเงินเนี่ย
อืม ขวาบนเส้นสีน้ำเงินใช่ไหม
ขวามือบนนะ
ฮะ
66,000 ล้านดองต่อเดือนนะครับ66 trillion ดองต่อเดือนเพราะฉะนั้นจะมีเงินค้างท่อตรงนี้เมื่อเทียบกับไอ้ตัวแท่งสีเหลืองๆก่อนหน้านี้เองเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเป็นเท่าตัวเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจจริงเนี่ยไอ้ค้างท่อตรงนี้จะสามารถวิ่งเข้ามานะครับในระบบเขาได้อีกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายการคลังมาเต็มๆนะครับในช่วงที่เหลือของปีหนี้สูงไหมหนี้ เวียดนามนะ Public Debt รูปด้านล่างเนี่ยเทียบต่างประเทศ 45% นั่นเองนะครับ
ถือว่าค่อนข้างต่ำนะ 400% ใช่
ถือว่าค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเขายังอัดได้ทุกอย่างฮะนโยบายการเงินพร้อม
ไทย 60กว่าแล้ว
นโยบายการคลังพร้อมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านี่คือเป็นจุดที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็
<laughs> ฮะ
อีกอันนึงเครื่องจักรกลไกสำคัญนะครับก็คือภาคการส่งออกเป็นยังไงนะครับถ้าเราตามข่าวกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ตัวของตลาดหุ้นจีนธนาคารกลางจีนเศรษฐกิจจีนเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาผ่อนคลายนโยบายนะครับ
ฮะ
จีนเพิ่งเริ่มจะลดดอกเบี้ยพยายามจะกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในเดือนหน้านะครับเวียดนามเป็นคู่ค้าสำคัญกับจีนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจีนเริ่มฟื้น export ของเวียดนามที่ไปจีนเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยใช่ไหมครับ
อืมฮะ
รูปนี้เรากำลังจะบอกว่าเรากำลังอยู่ในจุด cycle ที่เวียดนามเนี่ยจะเริ่มฟื้นจากภาคการส่งออก นะครับแล้วจริงๆถ้าดูจากรูปด้านซ้ายมือที่เป็นเส้นชมพูฮะ
อืม ฮะ
เริ่มที่จะพงกหัวขึ้นนั่นคือ export ของเวียดนามในปี 2023เนี่ยเริ่มจะวิ่งกลับขึ้นไปแล้วที่ยังอยู่ด้านบนเส้นสีฟ้าเนี่ยนั่นคือ export ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามสีแดงตัดสีฟ้าขึ้นไปนั่นคือ
อ่า
growth year on year ของ
เป็นบวก
export นะครับของตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ
ครับ
เรื่องอื่นๆเลยนะครับสิ่งที่นักลงทุนกังวลไปดูหน้ากราฟสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือภาคอสังหาเราเห็นไงบ้างนะครับภาคอสังหาเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าตัวของ demand คนซื้อบ้านเนี่ยยังมีความต้องการซื้อบ้านอยู่เยอะนะครับเราเริ่มเห็นการฟื้นตัวในช่วงปลายๆ quarter 1นะครับ Project Approval เนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นแล้วนะครับแล้วด้านขวามือเนี่ยแบงก์ก็เริ่มที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับตัวของธนาคารพาณิชย์ปล่อยให้กับ developer นะครับเพราะฉะนั้นให้นักลงทุนจะได้สบายใจได้ว่าไอ้กลไกต่างๆภาคอสังหานี่มันเริ่มกลับมาฟื้นตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพทั้งหมด
อืม อืม จริงๆอสังหาเนี่ยเป็นข้
นะครับ ครับ
อกังวลเลยล่ะของอสังหาของ
ใช่ไหมครับ
เวียดนามในช่วงที่ผ่านมาใช่
แต่อสังหาเวียดนามเนี่ยอาจจะต้องดู2กลุ่มตอนไปลงทุนนะครับคล้ายๆบ้านเราเขามี
อ่าฮะ
developer เจ้าใหญ่เจ้าเล็ก
อ่าฮะ
เจ้าใหญ่เนี่ยชื่อ Vinhome Vinhome เนี่ยกิน market share 25% ของ
อือฮึ
developer ทั้งหมดนั้น Vinhome เนี่ยยังดูค่อนข้างแข็งแกร่งแต่เวลาที่นักลงทุนไทยไปมีข่าวเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอสังหา developer รายเล็ก
อ๋อเล็ก
มันตัวใหญ่ของเขากับตัวที่มีปัญหาเนี่ยนะครับต่างกัน market cap ประมาณ9เท่า
ๆอือฮึ
มันก็ต้องดูถ้าดูเนี่ยอาจจะต้องดูจับตา Vinhome นิดนึงนะครับ
อ่าฮะ
นั่นก็เป็นอะไรเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับที่แชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับ
เรื่องสุดท้ายเรื่องที่นักลงทุนกังวลหน้า12เลยครับคุณฟุกมาเร็วๆนะฮะ ก็คือไฟดับ
ไปอืม
ไฟดับที่เวียดนาม
ที่นุ่งไฟดับบ่อยเหรอ
เขาเป็นอย่างนี้นะครับเวียดนามเนี่ยถ้าเกิดใครเคยไปเที่ยวมันจะมีภูมิภาคด้านบนกับด้านล่าง
ฮะ
ภาคเหนือภาคใต้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูตามลักษณะของโครงสร้างประเทศเนี่ยโรงงานจะอยู่ด้านบนกับด้านล่างตรงกลางๆเนี่ยคล้ายๆโซนภาคใต้เป็นประจวบเป็น
เออเป็นการไปแคบๆตรงกลาง
แหล่งแคบๆ เพราะฉะนั้นโรงงานอยู่ได้แค่ด้านบนคุณฟุกคือด้านเหนือกับด้านใต้ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ประเด็นในรูปเนี้ย คือฝั่งเหนือปีนี้มีปัญหาเพราะว่าปัญหาภัยแล้ง ภัยแล้งเพราะว่าเวียดนามเนี่ยใช้ไฟมาจาก2ส่วนนะครับก็คือการใช้น้ำจากเขื่อนนะแล้วก็ถ่านหินพอน้ำมันแล้งเนี่ยกลายเป็นว่าภาคเหนือของเวียดนามเนี่ยขาดแคลนไฟแต่รูปนี้ที่กำลังจะให้ดูก็คือว่าปกติแล้วนะฮะความต้องการใช้ไฟฟ้าในฝั่งเหนือเนี่ยมากกว่า
อ๋อ อ่าฮะ
supply ที่จะให้ปกติมันเกิดขึ้นอยู่แล้วต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปีนี้มันอาจจะแรงมากหน่อย
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วถ้าเกิดใครฟังข่าวช่วงเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเริ่มที่จะเห็นฝนตกน้ำเริ่มท่วมอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าปัญหาเรื่องไฟกำลังจะคลี่คลายลงนะครับสำหรับตัวเวียดนามนะครับแล้วรัฐบาลเองเนี่ยจะเห็นว่าตัวของรัฐบาลเองก็พยายามที่จะรู้ว่านี่คือจุดอ่อนนี่เพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยได้ยินโอ้เวียดนามเนี่ย
อืม
FDI วิ่งเข้าไปลงทุนการโรงงานเยอะขึ้นถ้าเกิดไฟไม่ดีเนี่ยมันก็คง
เขาก็ไม่อยากไป
ไม่อยากมากันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เวียดนามก็เพิ่มเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มตัว approve ตัวของ power plant นะในปีภายในปี 2030 เนี่ยให้งบไปอีก 135 billion นะครับมันก็จะได้เห็นทั้งภาพที่นักทุนเคยกังวลอะไรที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เหลือของปีธนาคารกลางลดดอกเบี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ครับก็เรามอง index เราคาดหวัง
ครับ
index มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย
คือจริงๆผมมองว่าถ้าเกิดในแง่ของ valuation เองนะครับเอาไปดูเร็วๆนะครับในหน้า
ครับ
16 แล้วกันนะครับอยู่ PE อยู่ 11 เท่านะก็อยู่
อืมนี่ถือว่าต่ำสุดในรอบหลายๆปีเลยนะใช่ไหม
เนี่ยอันนี้ย้อนไป 7 ปีนะครับก็เทรดอยู่ในระดับล่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อกี้เล่าให้ฟังไอเดียคือว่าทุกอย่างมันเริ่มจะดูคลี่คลายเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะถูก
อ่าฮะ คลี่คลายอ่าฮะ
เทรดกลับไปที่ระดับที่
ที่สูงกว่านี้
สูงขึ้นกว่านั้นนะครับก็คือภาพใหญ่ของทั้งตัวเศรษฐกิจนโยบายการเงินนะครับทีนี้วิธีการลงทุนนะครับเนื่องจาก
ใช่ครับ อ่าฮะกำลังจะถามเลยว่าถ้าผมเริ่มสนใจแล้วผมต้องซื้อยังไง
ครับ ครับ ตัวของกองทุนเปิด Tisco เวียดนาม Equity Trigger นะครับอันนี้เป็นต้องขีดเส้นใต้นะเป็น
ครับ
Trigger นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยจะต้องลงทุนภายในระยะเวลา 8 เดือนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดตัวของ performance เนี่ยนะครับ ขึ้นเกิน 8% เนี่ย
อืม
ตัวของผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะขายตัว Trigger กองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูในเรื่องของ period นิดนึงนะครับเรื่องของการใช้เงินนะครับนั่นหมายความว่าถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดเอาเข้ามาลงทุนแล้ว
อ่า
performance มันยังไปไม่ถึง 8% ภายใน 8 เดือนเนี่ยนักลงทุนก็ไม่สามารถที่จะขายกองทุนออกมาได้
อ่าต้อง อย่างน้อยเงินต้องเย็นระดับหนึ่ง
เงินต้องเย็นนิดนึง
ต้องเย็น8 เดือนเป็นอย่างน้อยอ่าฮะ
8 เดือนนะครับ 8เดือนนะครับแล้วก็ IPO 19 ถึง 21 วิธีการลงทุนนะครับขอไปในหน้านี้แล้วกันนะครับเราลงทุนผ่านตัว
อ่า
ETF นะครับของ VanEck ชื่อ
อ่าฮะ
VNM นะครับถ้าเกิดใครดู ticker ได้ก็ VNM colon US นะครับดูในตัว
ครับ
Bloomberg โปรแกรม เว็บไซต์ก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยโดยตัว
ครับ
VanEck VNM เนี่ยนะครับจะลงทุนเลียนแบบดัชนี Market Vector เวียดนาม Local ที่ต้องนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าบางทีนักลงทุนเราคุ้นเคยกับเวียดนาม Index นะครับแล้วการเคลื่อนไหวของ
อ่าฮะ
ETF ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เท่าแต่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับนั้นขีดเส้นใต้ไว้เหมือนกันนะครับว่า
อืม
เวลาที่เราดูตามตัว performance เฮ้ยวันนี้เวียดนาม Index บวก2ตัวนี้อาจจะบวกได้มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ทิศทางเดียวกันแต่การเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนกัน
อืม อาจจะไม่เท่ากันเป๊ะ
อาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับแล้วก็อีกอันนึงในหน้าขอสักหน้าหน้านี้แล้วกันครับคุณฟุกแล้วตัว Top Holding นะครับมีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าดูด้านขวามือนะครับ Sector Breakdown เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีกลุ่ม Real Estate นะครับอยู่ 28% Financial 25 Consumer Staple 20ต้องบอกว่าภาพของโครงสร้างตลาดเวียดนามเนี่ยเนื่องจากมันเป็นตัวของ Emerging Market เพราะฉะนั้นภาพลักษณะของตลาดทุนของเขาเนี่ยมันก็จะกระจุกตัวในเรื่องของอะไรครับ property
Property ธนาคาร
ธนาคารพาณิชย์
consumer อาหาร
ธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็น state owned bank ก็จะเป็น character อย่างนั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นที่อยากจะเล่านี้เพราะว่าถ้าเกิดเชื่อว่ารัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจภาคที่จะได้รับประโยชน์ก่อนเลยนะครับคงหนีไม่พ้นตัว
ครับ
financial คือธนาคารพาณิชย์นั่นแหละนะครับแล้วก็
อ่าฮะ ฮะ
developer เองตัว real estate เองเนี่ยก็จะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นละนะครับในช่วงหลังของปีนะครับน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวต้องบอกว่าถ้าเกิดใครไปดู headline ข่าวอ่ะมันก็จะเห็นข่าวลบ property แต่ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นเหมือนจุดถ้าเป็นบันได10ขั้นของภาค property เนี่ยเราเริ่มอยู่ในขั้น2ขั้น3ของการที่จะกลับฟื้นตัวขึ้นไปนะครับ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคครับน่าจะครบถ้วนก็ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อซื้อเข้าใจซื้อผ่านแอปของ
ครับ
Tisco เราก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคุณอัดแล้วเดี๋ยวมีกองใหม่ๆน่าสนใจก็คงมาแนะนำให้เรื่อยฮะนอกจากหุ้นไทยแล้วก็ยังมีหุ้นอื่นด้วยนะฮะมีคำถามจากในแชทว่า
ครับ ครับ ครับ
คุณอัดมองเห็นไหมเพื่อนผมสายตาสั้นมองไม่เห็น
เดี๋ยวจะมองไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะ กอง trigger นี้มีการป้องกันความเสี่ยงได้เปลี่ยนไหมคะอ๋ออันนี้คำถามดีมากผมเกือบลืมนะคุณฟุ้งนะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้มีการป้องกันความเสี่ยงนะครับสำหรับตัวของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อ่าฮะ ฮะ
ก็ต้องดูในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับแต่เราก็เชื่อว่า ลักษณะของการ exposure ของกองทุนเนี่ยนะครับมันมีทั้งตัวของกองทุนเองไปลงในหุ้นเวียดนามถูกไหมครับ
อืม
แล้วตัวของกองทุนเองเนี่ยก็เทรดในตัวของดอลลาร์เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย exposure ของนักลงทุนก็คือค่าเงินดอกกับบาท
อื
นะครับมันก็ต้องดูเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมากในแชทนะครับที่เตือนในเรื่องของความเสี่ยงนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวัง
ที่ จริงๆก็ทำสไลด์เมื่อกี้เราลืมพูด
ครับใช่ไหมครับ
ข้ามไปหน่อยนะฮะ
อ๋อพูดถึงความเสี่ยงนะไหนๆแล้วมันจะต้องพูดตามกฎกลตนะครับ
อ่าฮะ
ความเสี่ยงของกองทุนเวียดนามนะครับเป็นความเสี่ยงระดับ6นะครับความเสี่ยงระดับที่6นะครับ ในหน้าที่
อ่าฮะหน้านี้ก็ได้นะฮะขวาบนนะครับ
ในหน้านี้ก็ได้นะครับขวาบนนะครับ
โอเคน่าจะครบถ้วนนะครับถ้าสนใจก็ซื้อขายที่แอปพลิเคชันของ Tisco เราได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าวันอื่นมีกองน่าสนใจโดยเฉพาะกองต่างประเทศเนี่ยหุ้นไทยบางทีมันอาจจะไม่ไปไหนนะฮะไปลงทุนต่างประเทศดีกว่านะฮะแล้วก็เวียดนามอันนี้ผมว่าก็เป็นกองที่น่าสนใจเพราะตลาดเวียดนามเนี่ยเริ่มจะมาฟื้นแล้วนะแล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยดูจะมีประเด็นให้ได้มีความหวังมากขึ้นเมื่อเทียบกับตลาดอื่นโดยเฉพาะตลาดไทยนะช่วงนี้
ครับ นะครับ ครับ ครับ
ครับงั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่
ครับ
รอบหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฟุ๊กครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ 8:15 ครับสวัสดีครับ